เป็นไง เดี๋ยวเรา เอาแบบนั้นนะ ครับ
เฮ้ยอร่อยจริงอร่อยจริงไม่ได้พูด
เดี๋ยววันนี้เราอยู่ในบูธที่เขาขายพวก ingredient นะฮะเป็น เนื้อใช่ไหมพี่เป็นเนื้อเป็นเนื้อนะฮะแต่ผมไม่ทราบรายละเอียดแต่น่าจะเป็นเนื้อวากิวอ่ะเดี๋ยวผมขอคุยกับทางพี่เขาขาย
เนื้อวากิว
นะฮะเดี๋ยว เรามาดูกันเลยเดี๋ยวเราก็ซื้อนะฮะ เอาตัวไหนบ้างกดนี่ตัวไหนบ้าง
มีสามราคาค่ะ350 บาท 285แล้วก็199
เอาสามอันเลยไหมล่ะ ฮะ
เอาดิ
เอาสามอันเลยเอานี้เอานี้เอานั้นด้วย
เฮ้ยเอาแค่สองก็พอเนาะ
ใช่ป่ะ
300กับ199ก็พอ
เอาสามอัน เอา300กับตัวนี้เลยไปลอง
300กับ 199ไง
ใช่
สวัสดีค่ะ
ครับอันนี้มันต่างกันยังไงอะครับ
อ๋อเป็นต่างไซส์กันเท่านั้นนะคะ
ต่างไซส์เฉยแต่มันคือคุณภาพเดียวกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มันจะมีถ้าเป็นกลมๆเนี่ยจะเป็นใน part ของเป็น ribeye นะคะค่ะ
ลิปอาย
แล้วก็ part ตรงนี้จะเป็นเซอร์ลอยนะคะ หรือ striploin
อ๋อ
ค่ะ ส่วนเนี้ยลูกค้าจะมักจะชอบลูกค้ากลุ่มของพวกหนุ่มๆนะคะ ชอบตรงที่ว่าตรงนี้มีมันติดนะคะ ก็จะได้ feel แบบว่าเนื้อติดมันนะคะเนื้อติดมัน
อ่า ครับ
ส่วน ribeye เนี่ยโดยปกติแล้วนะคะ ราคาต่อกิโลเนี่ยจะสูงกว่าตัวกลุ่มนี้นะคะ ribeye หรือว่าสันแหลมที่เราเรียกกันนะคะ
ครับ
ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นกลุ่ม ribeye ที่มีความนุ่มชุ่มฉ่ำคุณผู้หญิงก็จะชอบตัวนี้ค่ะ
อ๋ออย่างนั้นเอาตัวไหน
ค่ะ
เอานี่เอาแล้วเนี่ยดูนะ
เอานี้ครับอันนึง
ค่ะค่ะ
แล้วก็ เอาอันเล็กไหมหรือว่าไม่แล้ว
เอา
เพราะมันต่างกันที่ไซส์เฉยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ใช่แต่ว่าถ้าทานสเต็กเนี่ยค่ะพี่แนะนำว่าเวลาทานสเต็กอะต้องทานเต็มคำถึงจะอร่อยถูกต้องไหมคะ
เต็มคำ
ใช่
ครับ
เพราะว่าบางทีเราทานแค่ครึ่งคำเนี่ยนะมันจะแบบว่าขาดไปอ่ะค่ะ <laughs> ค่ะ
อ๋อได้
อันนี้เกร
ค่ะ
ดนี้เท่าเกรดอะไรเจ
อันนี้ก็จะแบบอันนี้ชิ้นนึงก็350 บาทเองค่ะสเต็กชิ้นงามๆเลย
จาก นำเข้าหรือว่าจากไทยฮะแต่ผมเห็นนำเข้าใช่ไหมออสเตรเลียใช่ไหม
นำเข้าค่ะนำเข้าใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันต่างกันยังไงพี่ที่เขาว่าเรือเนื้อออสเตรเลียกับเนื้อไทยเนี่ยอันนี้ถามเป็นความรู้
เอาเลี้ยงคนละที่แน่นอนนะที่หนึ่งนะคะสายพันธุ์ค่ะ
ภูมิอากาศเกี่ยว
ใช่ค่ะใช่ค่ะออสเตรเลียเป็นประเทศที่มีปศุสัตว์เป็น เป็นกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดปศุสัตว์เป็นเขาเรียกอะไรนะคะเป็นแหล่งรายได้ของเขาเนอะเขาส่งทั่วโลกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าจากออสเตรเลียในกลุ่มเนี้ยนะคะเบิลเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่แบบว่า ปลอดภัยเรื่องของการบริโภคทุกสิ่งอย่างค่ะ
อย่างนั้นเอาอันนี้ชิ้นหนึ่งเนาะแล้วก็เอาตัวกลมๆอันนึง
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวผมใช่
ตัวกลมๆมาชิ้นเล็กเนาะชิ้นเล็กนะคะ
ขอมีมันๆหน่อยแล้วกัน
เดี๋ยวผมจะเอาไปย่างในสตูแล้วไปชิมกันว่า สองอันเนี้ยแต่ผมพูดได้เลยนะ มันอร่อยมาก ครับ
จากที่ชิมตรงนั้นมาแล้ว
ใช่
จากที่กินตรงนั้นมาแล้ว
วิธีย่างเนี่ยแค่ใส่อันนี้เฉยใช่ไหม
เดี๋ยวลองถามพี่
พี่วิธีย่างเนี่ยก็คือใส่เนยเฉยใช่ไหมครับ
ค่ะถ้าเป็น
ใส่เนยลงไปกระทะ
ใช่ค่ะไม่ต้องก็ได้ค่ะ เพราะตัวนี้มันมีผ่านการหมักมาจากทางออสเตรเลียเรียบร้อยแล้ว ผ่าน process มาเรียบร้อยแล้วค่ะค่ะ
ไม่ต้องใส่เนยเลย
ใช่ค่ะ
เอาวางใส่กระทะเฉยก็ได้
ใช่ใช่ค่ะ
บูธพี่เขาจะคนเยอะนิดนึงเพราะว่าเขาเปิดมีครัวเปิดอ่ะ แล้วก็ทั้งกลิ่นทั้งอะไร
แล้วก็กลิ่นหอมมากกลิ่นหอมมากใช่ใครเดิน
ใช่ ใช่ใช่ทั้งกลิ่นทั้งอะไร
ใครเดินผ่านไปผ่านต้องหยุด
เดี๋ยวเราจะเอาไปย่างในสตูกันเราได้มาแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในสตูนะครับ